เพื่อนไอ้กบเหรอว่าซั่นว่า
อืม
ตังค์จักยี่สิบบาทแหน่ว่า
นะ
<laughs> ยังนะครับ
นั่นแหละค่ะได้แล้ว
นี่วะ บอกเพิ่นรถ สิได้บุญ
เข้าห้องน้ำอยู่ข้างหลังเลยนะ แต่ว่าไกลเนาะ จากบ้านเฮามานี่
อืม
ร่วมทำบุญได้นะครับสมทบทุนช่วยโรงเรียนให้เด็กนะคะเป็นค่าข้าวเด็กครับพี่บริจาคเท่าไหร่ก็ได้หยอดได้นะครับ ขอโอกาสนิดนึงได้ไหมครับ ตอนนี้คนน้อยครับยังไม่ค่อยมีคนช่วยเลยครับ
ตั้งใจซึ่งกันและกันเกิดมาก็ไม่อิจฉาตาร้อนซึ่งกันและกันต่างคนเกิดมาก็มาสร้างบุญ ตอบแก่กันสิ่งนี้ไม่ดีหรอกลูกหลานเอ้ยเกิดมาก็มา สร้างบารมีกันเถอะมาสร้างคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเถอะอย่าไป อิจฉาตาร้อนอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมให้กันซึ่งกันและกันเลย สร้างคุณงามความดีเถอะอย่าไปทำลาย